ฟุตบอลไทยลีกปี สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เริ่มต้นด้วยการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น ในประเด็นนี้ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด ทำการเชือดหวิว อยุธยา ยูไนเต็ด อย่างสุทธิสัตย์ผลด้วยผลการแข่งขัน หนึ่งถึงศูนย์ ในเกมที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และความตื่นเต้น แต่ที่นี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่พิพาทการแพ้ของ อยุธยา ทำให้ความพยายามของทีมในการเข้าสู่ลีกเป็นเรื่องที่ยิ่งยากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการติดตามผลการแข่งขันของทีมฟุตบอลไทยลีกอาจจะไม่ได้รับความสนใจเท่าทีมฟุตบอลต่างประเทศ แต่มันเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามอย่างมาก การต่อสู้ของทีมในประเทศเองมักจะเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไม่ซ้ำกันและความตื่นเต้น สำหรับผู้ที่ต้องการติดตามข่าวกีฬาอย่างต่อเนื่องทางไทยรัฐออนไลน์มีบริการหลากหลายที่ครอบคลุมทุกประเด็นจากฟุตบอลไทยและต่างประเทศจนถึงกีฬาอื่นๆอีกมากมายทั้งข่าววิดีโอและแกลเลอรี่ ถ้าคุณเป็นแฟนๆของกีฬาอย่าพลาดที่จะติดตามข่าวสารและผลการแข่งขันกีฬาที่ไทยรัฐออนไลน์และเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องคุณจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นไปในเวลาเดียวกันมาดูกันเลยว่าจะมีเรื่องราวน่าติดตามอะไรบ้างในโลกกีฬาปีนี้